ขอบพระคุณมากค่ะ ที่ให้ความเมตตากรุณา Tarottt Horo Channel ช่วยกด Subscribe หรือกดติดตามกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือน เพื่อรับชมวิดีโอคลิปใหม่ๆของทุกเดือน และขอขอบพระคุณมากค่ะ ที่ให้ความสนใจให้เกียรติมาเป็นเพื่อนกันในโซเชียลแอปพลิเคชัน ทั้ง Facebook และ ไลน์ ด้วย ทีมงานและอาจารย์ซาบซึ้งในน้ำใจทุกท่านมากๆค่ะ เนื้อหาของวิดีโอคลิปนี้เป็นการแสดงทักษะการอ่านและตีความหมายของไพ่ทาโรต์หรือไพ่ทาโร่เพื่อบอกเล่าเรื่องราวสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น โดยเน้นการวิเคราะห์ปมปัญหา พร้อมเสนอแนะแนวทางแก้ไขปัญหา ด้วยจิตวิทยาและปรัชญาตามความหมายของไพ่ทาโรต์หรือไพ่ทาโร่บนพื้นฐานการดำรงชีวิตจริงค่ะ อีกทั้งเนื้อหาของวิดีโอคลิปนี้จะไม่กล่าวถึงการเสี่ยงโชค จะไม่กล่าวถึงการแก้เคล็ดเสริมดวงใดๆทั้งสิ้น และไม่อ้างอิงพาดพิงวิชาโหราศาสตร์แขนงอื่นๆนะคะ หากคุณผู้ชมท่านใดในขณะนี้ ท่านมีชีวิตราบรื่น มีความสุขดี ไม่มีเรื่องทุกข์ร้อนใดๆ อาจารย์ดีใจด้วยค่ะ ถือว่าท่านโชคดีมากๆ ขอบพระคุณท่านที่ให้ความสนใจในผลงาน Tarottt Horo Channel ถือเสียว่าท่านแวะเข้ามาชมผลงาน เพื่อเป็นวิทยาทานก็แล้วกันนะคะ อย่างไรก็ตามขอให้ทุกท่านตระหนักถึงสัจธรรม อันว่าชีวิตคนเรานั้นเปรียบดั่งกงล้อแห่งโชคชะตา The Wheel of Fortune กงล้อนี้ไม่เคยหยุดนิ่ง หากแต่มันจะหมุนเวียนเปลี่ยนผันไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ที่ว่ากันว่าชีวิตคนเรานั้นมีขึ้นมีลง แม้ว่าวันนี้ท่านมีความสุขล้นพ้น แต่อนาคตไม่แน่นอน อาจประสบความทุกข์ได้ ฉันใดฉันนั้น แม้ว่าวันนี้ท่านมีความทุกข์แสนสาหัส แต่อนาคตก็มีโอกาสประสบความสุขสมหวังได้เช่นกัน ดังนั้นหากคุณผู้ชมท่านใดกำลังเผชิญอุปสรรคปัญหาในชีวิต อาจารย์หวังอย่างยิ่งว่า เนื้อหาจากความหมายของไพ่ทาโรต์หรือไพ่ทาโร่จะเป็นประโยชน์ให้ท่านใช้เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาได้บ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะ คุณผู้ชมคะ วันนี้อาจารย์มาอยู่เป็นเพื่อน คุณผู้ชมที่เปิดใจรับผลงานอาจารย์ จริงอยู่แม้ว่าเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่หากเรามีทัศนคติมุมมองด้านบวกเหมือนกัน เท่านี้เราก็เป็นกัลยาณมิตรกันได้ อาจารย์จะอยู่ข้างๆ คอยเข้าใจ คอยปลอบใจ และให้กำลังใจทุกท่าน อาจารย์ระลึกเสมอว่า ทุกท่านเป็นคนเก่งของอาจารย์นะคะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษเป็นอย่างไรบ้างสบายดีไหมคะ ราศีเมษคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบสี่ เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคมค่ะ คุณผู้ชมคะ อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดวิดีโอคลิปใหม่ๆของทุกเดือนนะคะ และไพ่ Tarot of the seventy-eight Doors ประจำไตรมาสแรก หมายถึงช่วงระยะเวลา สาม เดือน ได้แก่เดือนมกราคม กุมภาพันธ์ และมีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชาวราศีเมษได้แก่ The Magician's Three of Wands, Four of Wands, The Star, Four of Pentacles, The Emperor, The Lover, King of Pentacles, Four of Chalices, The Fool, and Ace of Swords เอาล่ะ ชาวราศีเมษ มาฟังความหมายของไพ่ Tarot of the seventy-eight Doors จะมาบอกเรื่องราวสถานการณ์ การงานการเงินและชีวิตของชาวราศีเมษ เรื่องมีอยู่ว่า ในช่วงนี้เป็นเรื่องราวของชาวราศีเมษบางคน เฝ้าทวงถามโชคชะตาว่า ตกลงแล้วโชคชะตาจะเอายังไงกับคุณกันแน่ เพราะคุณเจอสถานการณ์ว่าถูกโชคชะตาบีบบังคับ ให้คุณต้องดิ้นรน หาทางเอาตัวรอดจากสถานการณ์วิกฤต บางคนจนถึงขั้นต้องเล่นแร่แปรธาตุเลยทีเดียวค่ะ วันนี้คุณไม่นึกเลยว่า บางเรื่องคุณไม่เคยทำ คุณก็ได้ทำ ดิ้นรนหาทางเอาตัวเองรอดจากสถานการณ์วิกฤตทุกรูปแบบ จนบางครั้งคุณยังงงตัวเองเลยว่าคิดออกได้ยังไง และในแต่ละวันโชคชะตาก็ช่างมาทดสอบคุณเหลือเกินค่ะ เดี๋ยวก็มีเรื่องนั้นเรื่องนี้ มาบีบบังคับคุณให้จนมุม และคุณก็ถามโชคชะตาว่าจะกดดันคุณไปถึงไหน จะพอได้แล้วหรือยัง อีกทั้งสิ่งที่คุณทำมาทั้งหมด เมื่อไหร่คุณจะได้รับรางวัล ได้รับผลตอบแทน อย่างคุ้มค่า สมกับความเหนื่อยยาก ทุกวันนี้ที่คุณมีชีวิตอยู่ได้ ถือว่าเก่งมากๆ เป็นทักษะความสามารถพรสวรรค์ล้วนๆเลยนะคะ ต้องตบมือให้เลยค่ะ แต่บางครั้งคุณก็อยากจะซบหน้าร้องไห้กับใครบางคนที่เข้าใจคุณ ต่อไปในเรื่องการงาน ราศีเมษใฝ่ฝันว่าขอให้คุณได้ลงหลักปักฐาน มีการงานที่มั่นคงเสียที ไม่อยากมีชีวิต ตลอนทำงานตรงนั้น ตลอนทำงานตรงนี้ ล่องลอยหาที่ลงหลักปักฐานไม่ได้ ถึงเวลาแล้วที่คุณอยากมีงานที่มั่นคง ถ้าราศีเมษคนใดพึงพอใจกับงานที่ทำอยู่ทุกวันนี้แล้วล่ะก็ คุณมีแรงศรัทธา หวังว่างานนี้จะเป็นงานที่มั่นคง สามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ และสามารถทำได้จนถึงเกษียณ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และไตรมาสแรกนี้ คุณก็มีความคาดหวังว่า ถ้าได้บริษัทที่ดี มีความมั่นคง และได้ตำแหน่งที่เหมาะสมกับทักษะความสามารถ คุณจะลงหลักปักฐานที่บริษัทนั้น ไม่อยากเปลี่ยนงานอีกแล้ว ส่วนในเรื่องการเงิน ราศีเมษบางคนมีภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบ เอาไปโยนให้คนอื่นรับผิดชอบแทนก็ไม่ได้ค่ะ คุณต้องแบกรับภาระไว้แต่เพียงผู้เดียว อาทิชาวราศีเมษบางคน อาจมีหนี้สินก้อนโต หนี้สินก้อนโตนี้ถือได้ว่าเป็นทรัพย์สินของคุณนั่นแหละ ถ้าคุณจะเก็บรักษาเอาไว้ ก็เป็นภาระที่หนักอึ้ง อาทิชาวราศีเมษบางคน มีภาระหน้าที่ต้องผ่อนบ้าน ผ่อนรถ หรือเป็นเจ้าของธุรกิจ ซึ่งถือว่าเป็นทรัพย์สินก้อนโตเลยทีเดียวค่ะ ถ้าหากว่ามันเป็นภาระหนักสำหรับคุณ จนคุณคิดว่าไม่สามารถแบกรับภาระนี้ได้ ถ้าคุณจะปลดภาระนี้ออกไปจากชีวิต มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ ราศีเมษดูไพ่ใบนี้นะคะ ผู้หญิงคนหนึ่งอยากจะออกไปข้างนอกแต่ออกไปไม่ได้ มีกำแพงขวางกั้นเอาไว้ และเธอก็เห็นช่องทางเล็กๆ เป็นทางออกของสุนัขตัวน้อยๆเท่านั้น คนตัวโตเบ้อเริ่มเทิ่มแบบนี้ก็ไม่มีทางจะออกไปได้ อุปมาอุปไมยเปรียบดังชาวราศีเมษบางคน คุณกำลังหาทางแก้ไขปัญหาในเรื่องเศรษฐกิจการเงินการทอง แต่คุณก็เห็นช่องทางเล็กนิดเดียว จนคิดว่ามันแทบจะหาทางแก้ไขไม่ได้ เลยกลายเป็นว่าในตอนนี้ทำในสิ่งที่คุณพอจะทำได้ไปก่อนนะคะ ราศีเมษบางคนมักได้ทำงานที่ต้องรับผิดชอบเกินตำแหน่งแต่ได้เงินเดือนเท่าเดิม มันไม่ยุติธรรมเลยใช่ไหมคะ ชาวราศีเมษ และกรณีชาวราศีเมษที่กำลังทำธุรกิจ คุณก็คงจะปวดหัวมากเลยนะคะ เพราะลู่ทางในการหาเงินเวลานี้ มันน้อยนิดเทียบไม่ได้กับภาระหน้าที่ที่คุณต้องรับผิดชอบทั้งหมด แต่ขอให้ชาวราศีเมษมองโลกไปในทางด้านบวกไว้นะคะ บางครั้งแม้คุณจะคิดว่าเหนื่อยเหลือเกิน ต่อให้มีช่องทางเล็กๆ แต่สุดท้ายคุณก็ดิ้นรนหาเงินมาได้ค่ะ อาจารย์ถึงบอกว่าชาวราศีเมษเก่งมากๆค่ะ ต่อไปจะพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในชีวิตของชาวราศีเมษนะคะ ราศีเมษบางคน มีเป้าหมายอยู่ในใจ ซึ่งเป้าหมายที่อยู่ในใจคุณนี้ เป็นบางสิ่งบางอย่างที่คุณคิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณมีเงินก้อนหนึ่ง คุณจะไปสอยมาครอบครองเป็นเจ้าของให้ได้ นั่นหมายถึงว่าชาวราศีเมษบางคน เล็งบางสิ่งบางอย่างไว้ ในตอนนี้ยังหาเงินได้ไม่มากพอ ที่จะไปสอยสิ่งเหล่านั้นมาครอบครองเป็นกรรมสิทธิ์ของคุณ อาทิชาวราศีเมษบางคนอยากจะซื้อที่ดิน วันไหนถ้าคุณเอาเรื่องนี้มาคิดก็กระตุ้นต่อมกิเลสเลยค่ะ ให้คุณอยากครอบครองอยากเป็นเจ้าของซะเดี๋ยวนี้ คุณก็ทุกข์ใจค่ะ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่คุณจะมีเงินมากพอที่จะครอบครองเป็นเจ้าของสิ่งนี้ และกรณีชาวราศีเมษที่เจอปัญหาสถานการณ์เศรษฐกิจวิกฤต แล้วคุณได้เอาของรักของหวงไปจำนำเอาไว้ ซึ่งในตอนนี้คุณยังไม่มีเงินมากพอที่จะไปไถ่ถอนเอาสิ่งนั้นกลับคืนมาถ้าคุณหยิบยกเอาเรื่องนี้มาคิดก็คงทุกข์ใจ เพราะใจลึกๆแล้ว อยากจะมีเงินมากพอที่จะไปไถ่ถอนเอามันกลับคืนมาให้ได้ จะไม่ยอมให้สิ่งนี้พัดพรากไปจากคุณค่ะ สุดท้ายชาวราศีเมษคะ คุณรู้สึกเบื่อหน่ายเหลือเกินค่ะ ช่วงนี้ราศีเมษบางคนตกอยู่ในสถานการณ์ ถูกกดดันบีบคั้นจิตใจ และคุณก็พยายามดิ้นรน หาทางแก้ไขปัญหาสารพัดทุกวิธีที่คุณจะคิดได้ คุณคิดเสมอว่าทำมาถึงขนาดนี้แล้ว เมื่อไหร่อุปสรรคปัญหามันจะเบาบางลงไปบ้าง อะไรที่คุณลงมือทำก่อนหน้านี้ คุณอยากเห็นจุดหมายปลายทางอย่างชัดเจน เพื่อให้คุณมีกำลังใจในการทำสิ่งนั้นต่อไป อีกทั้งทุกวันนี้คุณใช้ชีวิตโดยมีสัญชาตญาณตัวเองเป็นเพื่อนสนิท ปรึกษาใครไม่ได้ก็ปรึกษาตัวเองนี่แหละ และคุณเชื่อสัญชาตญาณตัวเองมาตลอด คลำทางเดินไป ลองผิดลองถูก และให้ประสบการณ์เป็นครู ในเมื่อว่าทำมาจนถึงขนาดนี้แล้ว ก็ขอให้ได้เห็นจุดหมายปลายทางบ้างเถอะ อยากเห็นความชัดเจนว่ามันมาถูกทางแล้วใช่ไหม และอยากจะเห็นสัญญาณผลตอบแทนของความสำเร็จ แม้ว่าคุณจะเชื่อสัญชาตญาณตัวเองว่าคุณเดินไปในหนทางที่ถูกต้องแล้ว แต่คุณต้องการเห็นภาพแห่งความชัดเจน ให้คุณเชื่อมั่นว่าสิ่งที่คุณได้ลงมือทำตลอดมานั้น มันจะทำให้ชีวิตคุณก้าวหน้า แต่อย่างไรก็ตามชาวราศีเมษ แม้ว่าคุณจะได้ไพ่ที่มีความหมายว่าอยู่บนความเสี่ยงแต่เพราะว่าคุณเป็นธาตุไฟ เมื่อคุณหยิบจับทำสิ่งใดแล้ว ต่อให้มีอุปสรรคปัญหามาขวางกั้น ไม่ล้มเลิกกลางคัน และตั้งใจทำสิ่งเหล่านั้นจนกว่าจะประสบความสำเร็จ สุดท้ายคุณจึงได้ไพ่ที่มีความหมายว่าจะเอาชนะให้ได้ เป็นไงเป็นกัน ไพ่หนึ่งดาบนี้ คือคนที่มีความเด็ดขาด อยากได้อะไรต้องเอามาให้ได้ คิดทำสิ่งใดแล้วต้องฟันธงไปเลยค่ะ ไม่ละล้าละหลัง ไม่ลังเล ก็สมแล้วที่ชาวราศีเมษเป็นธาตุไฟ ไม่ได้นอนรอโชคชะตา แต่คุณเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตตัวเองคุณจะเห็นคำคมที่อยู่ช่วงท้ายวิดีโอคลิป มาจากคำกล่าวของขงเบ้ง ซึ่งเป็นคำคมประจำใจของอาจารย์ด้วยนะคะ อาจารย์จะเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมษทุกคน เอาชนะอุปสรรคปัญหาได้ โดยไม่รอคอยโชคชะตา ขอให้คุณประสบความสำเร็จนะคะเอาล่ะชาวราศีเมษ แล้วมาติดตามดูกันใหม่ในไตรมาสที่สอง เริ่มต้นเดือนเมษายน สถานการณ์การงานการเงินและชีวิตของชาวราศีเมษจะเป็นอย่างไรต่อไป อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีเมษ และอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ